รู้สึกว่าดีใจสบายใจแล้วก็คาใจอยู่ก็อยากมาอยู่ตลอด พ่ออายุ 84 ปีพ่อจะตายพ่อเนี่ยอายุ 84 ปี
อุทิศส่วนกุศลให้กับคุณปู่ปุ่นแล้วก็แม่ใหญ่เอ็นเขาไม่ได้อยู่บ้านเลยเขาก็ รอนแรมแต่ถ้ามีชีวิตอยู่แล้วรีบทำก็จะเป็นเรื่องที่ดีสำหรับลูกหลานทุกคน
สวัสดีโคราชค่ะ เช้าวันนี้นะคะ ก็ตื่นเช้ากันทุกคนเลยนะคะ
ไหนโทรตรงไหน
อ่ะตื่นเช้าขึ้นมานะฮะพ่อแสวงก็มาที่ ห้องอาหารเรียบร้อย
พ่อไปดูอาหารแล้วเหรอคะ
เอาแกงฟักเอาแกงแฟงกับผัดอะไร
อันนี้อาหารคุณตาแหวง
คุณตาแหวงเขาออเดอร์เอาไว้ แกงไก่หน่อไม้แบบโคราชนะ
เหรอ
เดี๋ยวเอาไข่มาให้แล้วกันนะ โรงแรมนี่เขาก็ค่อนข้างจะ เยอะนะอาหารเขาอะเครื่องดื่ม มีนมมีน้ำส้มน้ำเปล่ากาแฟสดกาแฟสำเร็จรูปมีน้ำเต้าหู้ เอาพี่สำลินนี่หากินได้เยอะแยะเลยนะ
คณะใหญ่มากคณะนี้ เชิญค่ะคุณแม่
ภาพความลำบากยากไรยังจำฝังใจไม่มีวันลืมเลือนคอยปลอบใจจำย้ำเตือนจะกี่ปีเดือนไม่คิดทอดใจ จนฟ้าเปิดทางเห็นแสงสว่างส่องมาไกลๆกอดฝันวันถึงเส้นชัยหอบกลับคืนไป ให้คนที่บ้าน กินข้าวรวมพาพร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวอีกครั้ง แววตาเต็มด้วยความหวังรอยยิ้มเฮฮาประสา
มานี่มาใกล้ๆลูกมา
มานี่มานี่
พี่รัฐพี่รัฐ ขำ ทำไมอะลูกเรียกสิพี่รัฐ ได้รัฐ พี่ เรียกพี่ เขิน
ไม่ได้เรียกพี่
เขินเขินปิดปากเลยอะ
เรียกพี่ได้ไงนะ
โอ้ตาย
เฮ้ยอันนี้มันมุก
อันนี้มุกเหรอลูก
อันนี้มันมุกบนเวที
โอ้
เชิญยิ้มเนี่ยโอ้ย
โอ้นี่คณะอะไรเนี่ย เอาละค่ะเราเดินทางมุ่งหน้าไปที่อำเภอประทายนะคะเราจะไปที่บ้าน
หนองกกบ้านหนองกกบ้านพ่อแสวง
ใช่ไหมพ่อ
ครับผม
คือเครื่องเอามันโบแมนสังฆทานอ๋อนี่มีอยู่
อ๋อจะแวะซื้อสังฆทาน
แวะซื้อสังฆทานหน่อยนะฮะ
อ้าวเดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์นะคะสำหรับทำบุญนะคะ
ผักไปหน่อยครับ พ่อลงด้วยปะ
คุณพ่อจะลงมาเลือกเองไหมคะ
ไหนดูเครื่องที่จะทำสังฆทานหน่อยจ้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ ใช่ครับ
อ๋อ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คนโคราชก็เห็นกันเลย
โอ้โหจำแม่นมากเจอ
ใช่ค่ะกับพี่รัชนี
โอ้ขอบคุณค่ะ
จะพาคุณพ่อไปทำบุญที่บ้านหนองกกครับ
อันนี้ 1,190 ได้ 1,100
นี่เป็นชุดสังฆทานนะคะ
อันนี้ก็ได้ครับโอเคเรียบร้อยนะพ่อนะ
อาหาร
อันนี้เรียบร้อย
แค่นี้เหรอ
แค่นี้เหรอ
ไม่ใช่คู่เหรอ
โอ้ไม่ต้อง
อยากได้เป็นคู่ถังเหรอ
พ่อมีใจแล้ว เอาหวดหนึ่งเขาว่าอันนี้เอาไปใส่บ้านเฮ้าบ้านเฮ้า
โสดมันโสดได้นะ
หวดหนึ่งเขาเอามาเติมแต้มแต่งท่าสีแดงแต่งสิวแล้วตื่นตา
เอาไว้
เป็นงานศิลป์ชิ้นหนึ่งที่ทั่วโลกตะลึงลือไปทั่วพารา งานผีตาโขนที่ทุกคนถามหามนต์สิ้นเฮสอานวันสาเคียงคานสวัสดีครับคุณแม่ สวัสดีครับ อ๋อคุณแม่อายุเท่าไหร่แล้ว74นี่คุณพ่อแสวง
ซื้ออะไรก่อนครับซื้อ
อะไร
สะดุ้งครับสะดุ้งมีไหมสะดุ้ง
ไม่มีจ้ะ
สะดุ้งไม่มี
บ้านไหนมีสะดุ้ง
มีแต่ดางนั่นน่ะมีแต่ดางตลาด
ร้านนั้นมีสะดุ้งไหมครับร้านนั้น
ตลาดไทร
หนองกกเองนี่
ใช่บ้านอยู่หนองกกตัว
เอ๊ะทำไงว่าจะได้สะดุ้งวะ
ไม่มี
หาซื้อยัง
ไม่มีพ่อไม่มี
ไป
ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ก็นะคุณแม่สวัสดีครับ
เจอแฟนรายการนะคะ FC พ่อจะเอาสะดุ้งให้ได้
ไป
พ่อขึ้นก่อนขึ้นก่อนเดี๋ยวขากลับเดี๋ยวขากลับนะพ่อเนาะเดี๋ยวพาหาสะดุ้งเดี๋ยวไปหาในเมืองโคราชก็ได้พ่อ
อันนี้ได้ไม้สายเข่ามาหนึ่ง
อันไหนก่อน
ไม้สายข้าว
โอเคอันใหญ่แท้
สายข้าวเหนียวนะ
เอาของพ่อทำไว้อันนึง
ก็อยากได้เอาไป
อันนี้พ่อซื้อเองเหรอะคะ
ซื้อเองทั้งหมดเลยอ่ะ
นี่ ซื้อ
เอ้าก็มาไหว้แม่ตัวเองก็ซื้อสิ
งานนี้เป็นงานของพ่อนะพ่อเป็นเจ้าภาพ
สมัยก่อนเนี่ยนะ มาจากบ้านประทายจะมานั่งรถไปตลาดดงเคงไปอะไรนะต้องเดินมาจากบ้านประทายบ้านหนองกกมานี่นะมารอรถอยู่ตรงปากทางเมื่อกี้นี่นะ
อ๋อเหรอนี่เป็นทางเข้าบ้าน ทางเข้าบ้านพี่กำภูใช่ไหมคะ
แล้วสมัยก่อนไม่มีลาดยางแบบนี้นะ ดินแดงๆเลยนะพ่อนะ
ช่วงนี้ก็หน้าแล้งอะเนาะ
หน้าแล้งตอนนี้ไม่ดินเอียดแล้วนะ
ดูก็มีน้ำมีอะไร
มีน้ำมีท่าเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ดินแบบนี้ละปลูกพวกมันดีนักแล
อันนี้เล้าเข่าป่ะนี่หนองกกคืน
นี่เนี่ยยุ้งข้าวเขาเห็นไหม
ยุ้งข้าวแบบโบราณ
ยุ้งข้าวเขาใหญ่มากนะแสดงว่าเขาทำข้าวได้เยอะนะ
แต่ที่นี่เขาทำนาปีเป็นหลักเนาะไม่มีนา
ใช่ใช่ไม่มีชลประทานแล้วนี่คือบ้านเกิดพ่อแสวงนะฮะเดี๋ยวทำบุญเสร็จจะพาเดินดูบ้านเกิดพ่อแสวง
เดี๋ยวเราไปที่วัดก่อนนะคะเขาเรียกวัดอะไรนะที่กำภู
วัดบ้านหนองกกครับ
วัดบ้านหนองกกนะคะ
บ้านยุ้งข้าวทำไมสูงแท้นี่บ้านหลังนี้
อ๋อนี่เป็นยุ้งข้าวแบบ
จะเอาขึ้นยังไงวะเนี่ยสูงขนาดนี้
ก็ให้ท้ายรถกระบะพอดีเปล่า
โอ้ยแบกข้าวขึ้น ยุ้งข้าวไงว่าสูงสูงอันนี้เขาเลี้ยงวัวกันเนี่ยละชี
ก็อัดฟางไว้เป็นก้อนๆ
ทีนี้คนอีสานนิยมเลี้ยงวัว
อ๋อก็เก็บฟางกันเนาะ
เพราะว่าวัวราคาดีไงเขาก็นิยมเลี้ยงวัวกันมากขึ้น
เข้ามาในวัดแล้วนะคะ
สระน้ำของวัดเหรอพ่อ พระอาจารย์นมัสการครับ
ยางดงๆไปเลย หลานมาทำความสะอาดธาตุไว้รอ
โอ้ลำบากหลวงปู่แล้วเรา
สวัสดีค่ะ
อันนี้น้องสาวคนเล็กของพ่อ อานวลน้องสาวคนเล็กของ
คือยัง
มันเท่าหลายก็เก่าหลายเนี่ยไป
อายุเท่าไหร่แล้วคะอานวลตอนนี้
66
66
เท่าหลายก็มู
เดี๋ยวให้ ทุกคนจบ ให้พ่อแม่จบ
ตอนนี้หลวงพ่อก็ได้ลงมาทำพิธีให้กับคุณตาแหวงแล้วนะคะ
เอาให้ทุกคนจบนะ
อันนี้ก็กำลังมีการโยงสายสิญจน์ลงมา
วันนี้จะมาอุทิศส่วนกุศลให้กับคุณปู่ปุ่นแล้วก็แม่ใหญ่เอ็น ปู่ย่าของกำภูแล้วก็เป็นพ่อแม่ของพ่อใหญ่แสวงเนาะ ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
สังฆทาน
สังฆทาน
ผ้าไตรจีวร
ผ้าไตรจีวร
กับบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์
รับแล้ว
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ล่วงลับไปแล้ว
ที่ล่วงลับไปแล้ว
มี
มี
สุข
หากท่านมีสุข
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
โมทนา สังฆทาน
สังฆทาน
ผ้าไตรจีวร
ผ้าไตรจีวร
ด้วยกันทุกท่านทุกตนทุกคนเถิดสาธุ
สาธุ
เป็นไงบ้างพ่อ
ดีใจไหม
ก็ดีใจแล้ววันนี้
รู้สึกเป็นไง
รู้สึกว่าดีใจ
สบายใจ
สบายใจแล้ว
มันเป็นยังไงตอนที่ยังไม่ได้ทำมันคาใจอ่ะ
มันก็คาใจอยู่ก็อยากมาอยู่ตลอด
จริงๆตายายก็จากไปนานแล้วนะพ่อเนาะ
จากไปนานแล้วแม่ยิ่งนานกว่าพ่อ
ตายถ้าตายตอน
แม่ตายก่อนพ่อ
แม่ตายก่อนพ่อแม่อายุ71ปีตาย พ่ออายุ84ปี
โอ้อายุยืนอยู่นะ84
พ่อก็ยังว่าพ่อจะตายพ่อเนี่ยอายุ84ปีเนี่ย
ก็เลยเอาอ๋อเลข84มาจาก อายุพ่อของพ่อ
โอ้ยพ่อต้องอยู่นู่น90 100นู่นน่ะ
ไม่ต้องรีบนะพ่อนะ
พ่อแม่ชราเฝ้าคอยตั้งตาให้ลูกกลับบ้าน ล้มเหลวหรือถึงฟังฝันยังอ้าแขนรอลูกพ่อเสมอ ภาพความลำบากยากไรยังจำฝังใจไม่มีวันลืมเลือนคอยปลอบใจจำย้ำเตือนจะกี่ปีเดือนไม่คิดทอดใจ จนฟ้าเปิดทางเห็นแสงสว่างส่องมาไกลไกล
ปู่ย่าน่ารัก
หน้าตาเหมือนพ่อแหวงไหม
ปู่คล้ายๆ
ตัวเล็กๆเหมือนกัน
แต่ว่าพ่อเนี่ยเหมือนย่ามากกว่า
แล้วพี่ได้เคยมาทำแบบนี้ไหมเนี่ย
เคยมาตอนที่ ตอนนั้นเขาทำบุญใหญ่ครั้งหนึ่ง เราก็มาแต่ไม่ได้มาไหว้ธาตุตรงนี้ อันนี้ก็คือดีใจที่ทำให้พ่อเขาอ่ะเขามาด้วยใจอ่ะเขาเข้าใจว่าเขามาไหว้พ่อแม่เขาด้วยใจ
คือเขาก็เหมือนความรู้สึกไม่สบายใจมานาน
เขาอาจจะไม่ค่อยได้อยู่ดูแลพ่อแม่จริงๆมีลูกผู้ชายน่าจะ2 คนนะ แต่ว่าเขาไม่ได้อยู่บ้านเลยเขาก็ รอนแรม
ไม่รู้เขามีอะไรในใจหรือเปล่าเนาะ ความที่เป็นลูกผู้ชายแล้วก็ไม่ได้อยู่ดูแลพ่อแม่เนาะ ไปต่อสู้ชีวิตอยู่ข้างนอก
ใช่จนพ่อแม่ตายอะไร
ก็ได้มาดูตอน
แต่ว่าตอนเจ็บไข้ได้ป่วยเขา
เห็นว่ามาดู
ก็บอกเขาก็มาดูแลนะ แต่ก็อย่างว่าเนาะ
อืม ก็ไม่เหมือน
คนเราก็
ได้อยู่ด้วยกัน
ทำได้เท่าที่เรามีโอกาสทำ ไม่ว่าจะมีชีวิตอยู่หรือว่าล่วงลับไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ถ้ามีชีวิตอยู่แล้วรีบทำก็จะเป็นเรื่องที่ดีสำหรับลูกหลานทุกคนนะครับ
ก็ดี อืม
หลายปีที่จากบ้านมาดิ้นรนค้นหาความฝันในเมืองใหญ่ หนักเอาเบาสู้รำไปคงถึงจุดหมายปลายทางสักวัน พ่อแม่ชราเฝ้าคอยตั้งตาให้ลูกกลับบ้าน ล้มเหลวหรือถึงฟังฝันยังอ้าแขนรอลูกพ่อเสมอ ภาพความลำบากยากไรยังจำฝังใจไม่มีวันลืมเลือนคอยปลอบใจจำย้ำเตือนจะกี่ปี
ไปเว้ากับผู้ใดก็ให้เงินแสนเงินล้านหลังเขาหลังโฮมเด้อมา
เดือนไม่
สาธุ
เปิดฟ้าเปิดทางเห็นแสงสว่างส่องมาไกลไกล กอดฝันวันถึงเส้นชัยหอบกลับคืนไป ให้คนที่บ้าน กินข้าวรวมพาพร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวอีกครั้ง
อันนี้คือเรามาที่ไหนนะคะพี่กำภูคะ
อันนี้มาที่ บ้านอานวลเมื่อสักครู่ที่เคยเป็นบ้านเกิด
อ๋อเป็นบ้านที่ตั้ง
อันนี้เป็น พ่อเกิดตรงนี้ใช่ไหม
ตรงนี้
อ๋อพ่อเกิดตรงนี้เหรอคะแต่ว่า
นี่ แต่จริงๆสมัยก่อนมันไม่เป็นอย่างนี้นะ
อ่าฮะ
มันเป็นบ้านสองชั้นเก่าโบราณเป็นบ้านไม้ไม่ใช่เป็นแบบนี้หรอก
อืม อ๋อ
เกิดอยู่นี่ครับบ้านหลังนี้แต่ว่าหลังนี้เขาเห็นไหมแล้วนี่
เขาทำใหม่แล้ว
ทำไมหมายความว่าเป็นอย่างที่เป็นบ้านเป็นเมีย
เป็นบ้านยังไง
เป็นบ้านไม้สองชั้น
นเสา 16 ต้น
อ๋อ
เสากี่ต้นนะ
เสา16ต้น
เสา16 ต้นกว้างๆหน่อย
โอ้หลังใหญ่นะ 16ต้น
แต่พี่น้องของพ่อนะเขาแข็งแรงทุกคนเลยนะ โอ้ยสวัสดีครับสวัส่ดีครับหลานนี่ป้าดอก
ป้าสวัสดีคะ
พี่สาวคนโต
ดีค่ะคุณป้า
อายุเท่าไหร่แล้วป้า
84ค่ะ
84วันนี้มาเจอ คุณป้า
อืม
นะฮะ
มามอบเลย
ครับผม
อย่างน้อยๆก็เคยได้เลี้ยงดูกำภู
เป็นของขวัญ เคยให้ข้าวให้น้ำกิน
<laughs> มีแกะด้วยคุณยายแกะเลยค่ะ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่ต้องแค่หรอกเป็นไงซิ่งไหมล่ะป้าดอก
พ่อเขามีพี่น้องกี่คน
มีกี่คนนะคุณป้า
6
6 คนผู้ชายกี่คน
ผู้ชาย2 คน
ผู้ชายตาแหวงแล้วก็อีกคนหนึ่ง
บัวหา
อาบัว
บ๊ายบาย
ไปหนองกก
บ้านแม่ทองนาคห่างจากนี่ไม่ถึงกิโลนะฮะ สมัยก่อนถ้าเดินมาแถวนี้นะ ต้องเดินเหยียบทรายนะ แล้วรองเท้าไม่มีทรายแล้วร้อนน่ะโอ้โหโคตรทรมานเลยกว่าจะมาถึงเนี่ย เดินจากบ้านประทายมาเนี่ยทรายร้อนๆเลย
ไหนคือบ้านประทายข้างหน้าเรา
รองเท้าไม่มี
ตอนนี้บ้านประทายเนี่ย
เนี่ยเหรอฮะ
พ่อว่า
ไหนละลมอยู่ไหนพ่อ
สามเส้นเอง
ไหนคลองละลมอยู่ตรงไหนแล้วอ่ะตอนนี้
ไงที่สะพานเนี่ยคลองอารมณ์แล้วเนี่ย
นี่รัชนี
นี่
คลองละลมอยู่ทางนี้ทางนี้ทางนี้
นี่
เห็นเรืออีโปงจอดอยู่โน่นน่ะนี่แหละ
นี่คลองละลม
ที่เขาหาปลากันโอ้น้ำไม่แห้ง
อีโปงอ่ะอีโปงเรืออีโปงอ่ะ
บ้านแม่อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้แล้วเนาะ
บ้านแม่อยู่คุกนั้น นี่บ้านยายลี่นี่
ไม่เข้าไปดูบ้านแม่แล้วใช่ไหม ไม่มีคนอยู่แล้วเนาะ
เนี่ยบ้านยายลี่อ่ะ
อ๋อเนี่ยเหรอพี่ลีที่เป็นหลานแม่ใช่ไหม ก็น่าจะเป็นญาติคนเดียวของแม่
เหลืออยู่คนเดียวนี่แหละ
ที่เป็นหลาน เพราะว่าพี่น้องแม่เขาตายหมดแล้ว
บ้านของหลานคุณยาย
สวัสดีครับ
ดีใจ
อ๋อ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดีใจไหมคะเจอคุณยาย
พี่ลีอายุเท่าไรแล้วปีนี่
73
โอ้หลานแม่73แล้ว
นาเนื้อถางเนี่ย มีบ่อเบอร์ก็ถางจน ทำเองหมด
มันไปฟันใหม่ฟันอะไร
สมัยพวกเราเป็นเด็กอ่ะก็เคยวิ่งเล่นพี่ลีเขาก็ น่ารัก
เดี๋ยวนะ
ฮะ
เรียกพี่นี่เขินๆนะ
เราเรียกพี่ลีเปล่าวะสมัยก่อน
ต้องเรียกป้าเป็นลูกของน้อง
ปาลีหรือพี่ลี
เรียกป้าเถอะ
พี่โจ้เป็นลูกพี่สาว
เป็นลูกผู้น้อง อันนี้คือใครคะ
อันนี้ลูกชายคนเดียว
ลูกชายของพี่ลี
ปาลี
ของปาลีลูกชายของปาลี
สวัสดีครับลูกสวัสดีครับ ได้เกรดเท่าไหร่ครับ
เกรด 4ครับเกรด 4
เกรด 4เลย ปาลีต้องเรียก แม่ยายบุญว่าอะไร
ตะกี้ก็เรียกหน้าหรอวะ
อ๋อน่ะ
เดี๋ยวนะชื่ออะไรนะ
สมัยก่อนเรียกแม่ยายบุญ
เอ้าไม่ใช่ทองนาคเหรอ
ทองนาคอะไร
ชื่อเล่นชื่อบุญ
ดีเนาะชื่อเพราะจังเลยแม่
บุญ
ชื่อสมบูรณ์
อ๋อสมบูรณ์
สมบูรณ์
คืออย่างนี้
รู้ประวัติคนนู้นรู้ประวัติ
เดี๋ยว จะบอกประวัติเรียกสมบูรณ์เนี่ยพ่อใหญ่แก้วว่าชอบ พ่อใหญ่แก้วมาเปลี่ยนชื่อเป็นทองนาค
พ่อใหญ่แก้วคือพ่อเขา
พ่อใหญ่แก้วคือพ่อของแม่ทองนาค
พ่อของแม่ทองนาค
เป็นทองนาค
แต่ก่อนเขาเอิ้นพี่บุญพี่บุญตลอดเนี่ยแต่ ยายลี่ยังเรียกพี่บุญพี่บุญอยู่ตลอดเนี่ย
ของขวัญให้ปาลี
โอ้ยขอบคุณจ้า
นะลูกอ่ะเรียนเก่งๆนะลูกขยันเรียนนะอยู่ชั้นอะไรแล้วนะลูก อยู่ป .4
ที่ให้ปนนี้แหละยังกินได้กินนั่น
อุ้ย ให้จังกี่กระสอบนี่คิดสตังค์นะนี่ขโมยเขา
อุ้ย อันนี้คือคุณป้าฝากข้าวเหรอะคะ
เอาไปเก็บไปโรงเรียนลูกเก็บไปโรงเรียน
น่ารักจังเลยอ่ะอันนี้ข้าวใหม่ด้วยนะ
หลายปีที่จากบ้านมาดิ้นรนค้นหาความฝันในเมืองใหญ่ หนักเอาเบาสู้รำไปคงถึงจุดหมายปลายทางสักวัน พ่อแม่ชราเฝ้าคอยตั้งตาให้ลูกกลับบ้าน ล้มเหลวหรือถึงฟังฝันยังอ้าแขนรอลูกพ่อเสมอ ภาพความ
ชีวิตคนเรามันก็ไม่แน่นอนนะพ่อนะแม่เนาะ
บากยากไร
เราไม่รู้หรอกว่าส่วนที่เหลือของเราจะเท่าไหร่ไม่ว่าคนอายุมากหรืออายุน้อย เพราะฉะนั้น ช่วงเวลาที่เหลือของแต่ละคน ให้ถนอมน้ำใจ รักใคร่คนที่อยู่ใกล้ชิดที่สุด อย่าทำให้คนใกล้ชิดขัดข้องหมองใจ อย่าขัดอย่าแย้ง อย่าทะเลาะวิวาท
หอบกลับคืนไปให้คนที่บ้าน กินข้าวรวมพาพร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวอีกครั้ง แววตาเต็มด้วยความหวังรอยยิ้มเฮฮาประสาบ้านบ้าน พื้นดินแห่งนี้แม่ธรณีคุ้มครองป้องกัน อวยพรให้ลูกให้หลานเหนียวแน่นผูกพันดังปั้นข้าวเหนียว